ดีครับผมพี่น้อง พ้อกันตอนเช้าครับผม อากาศครึมๆ คือฝนสิตกครับพี่น้องมื้อนี้ นกหลายๆ ครับพี่น้อง ป่านี่ครับผม แตกสวดๆ เลยครับ มีนกคารมบ่ครับ แต่ว่าผมได้ยินนกคูอ่างอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้นขันอยู่ต้นเถียวต้นยูคาพุ้นครับพี่น้อง โอ้ พุ้นมีหม่องต่อบ่เนาะพี่น้อง มันขันอยู่หั่นล่ะครับ เมื่อกี้นี่คูอ่างหลายคำอยู่ครับผม ตอนที่ขึ้นมาฮอดพี้บ่ หวานเจี๊ยบครับผม มาเช้านี่ครับผม นี่แหละครับ ผมเบิ่งลงมาสิลงนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลงนกก่อนครับพี่น้องครับ นี่หม่องหลบบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ดินอยากแก่นแล้วบัดนี้ ไปครับพี่น้อง หาหม่องหลบครับผม เรียบร้อยครับ นกตัวหนึ่งมันบินมาลงเดิ่นครับพี่น้อง มาแล้วครับ เสียงไง ไปลงคันแทมันครับพี่น้อง เข้ามา เข้ามา ออกมาแล้วครับ โอ้ย ข้ามมาหานกต่อกันเนาะพี่น้อง โอ้ย บ่อยากเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย อยู่ไกลๆ พุ้น โอ้ย เข้ามาหานกต่อบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เสียงใหญ่ตัวนี้มีคารมครับผม เฮ็ดดีนกตัวนี้ เสียงใหญ่พร้อม นกดินก็ยังขนาดนี้แล้วนกพะเนียดว่าต้องเว้าถึงแล้วครับพี่น้อง วันที่เกิดมาต่อแถวนี้เกิดว่า แล้วศาสตร์ ย่างมาอย่างนี้ สงสิมาให้พี่น้องมาเมีย โอ้ย โอ้มันหูครับพี่น้องครับ ไปใส่แล้ว ได้เด้ มันจะเข้าแล้วไหมพี่น้อง ใช่แล้วมันบัง ขึ้นมาแล้วครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ได้แล้วพี่น้อง วันนี้ โอ้ ย่านมันหลุดไหมพี่น้อง ฟ้าวแล่นไปเลยครับผม ต่อยากอีหลีครับผมพี่น้อง นกแถวนี่บักอย่างหลาย แต่ว่าต่อยากยากเลย บ่ฮู้เป็นหยัง บักอ่างตัวนั้นนี่ จะได้ลงไปต่อบ่เนาะ คือสวยแล้วเนาะ พุ่นอ่างของผมสี่พุ่นครับ แต่ว่าบักเสียงใหญ่มันมาจากทางป่ายูคานี่ครับผม โอ้ย โดนพี่น้องกว่าสิมาน่ะ เจี๊ยบขันจนละ นกเสียงน้อยอยู่เดิ่นนี่ก็ตีแต่ไล่ขามหัวบักเจี๊ยบ แห่งย่านมันลงอยู่ ขนาดลี้อยู่ในป่าอ้อยไกลๆ พุ่นครับผม โอ้ นกฮู้ครับผมพี่น้อง มีคนมาต่ออยู่หรอก คิดว่า มันฮู้ว่ามันถืกบ่วงมันบินเลยครับผม <laughs> เสียงใหญ่ตัวนี้ คารมเฮ็ดดีครับ เสียงใหญ่ตัวนี้พี่น้อง ผมฟังอยู่มันเฮ็ดอยู่ต้นยูคา เนี่ย ค้ำคู่ค้ำเป็นบางเทื่อครับ โอ้ย แห่งย่านได้นกเสียงน้อยอยู่พี่น้อง หวานเจี๊ยบหมานครับผม เช้านี้ ได้นกเลี้ยงอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ สุดจัด สุดจัด จัด สุดจัด หมายดีครับผม เหมาะขนาดเลย เพิ่นกำลังสิปลูกอ้อย จริงแล้วผมว่าสิไปต่ออีกหมายหนึ่งพุ่นนี่พี่น้อง บ่แม่นหมายนี่ <coughs> เพิ่นว่ามาไถนาซะไถสวน โอ้รู้อีหลีนกตัวนี้ เซ็ตบ่เก็บเป็นไดมึง หูดีนัก ไปเก็บกลับไป พอเลยครับต่อนกอยู่แถวนี้ นกต่อยากปานนี้ วานสิบ่ได้เดี๋ยวนี้พี่น้องมันวนอยู่ไกลพุ่นครับผม โอ้นกตัวนี้ คักอีหลี เดี๋ยวเก็บบ่วงนะครับพี่น้องเก็บบ่วงกับสิเลาะเบิ่งแถวนี้จักหน่อยนะสิลงไปเบิ่งบักอ้างนี่ครับผม ว่ามันมีเดินใส่บ่แต่ว่านกตอนนี้มันสวยแล้วครับผม เว้นขึ้นสวยเติบแล้วครับมันนี่ซื้อได้เนี่ยมัน อากาศมันครึ้มซื้อได้นะครับพี่น้องวันจันทร์นี้ไว้ต่อบ่ได้ดอกนี่ เดี๋ยวผมหาหม่องใส่อีกจักหมายก่อนครับพี่น้อง คันบ่นั่นก็จิเมื่อตอนละ เดี๋ยวเก็บนกก่อนครับ เก็บบ่วงกันปลดบ่วงกันครับพี่น้อง